สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวัน เสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะวันนี้มาไม่เห็นหน้าอีกแล้วนะคะ <laughs> นะคะพี่น้องค่ะเนาะป้าหมอยุ่งมากมายค่ะนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องท่านไหนที่กำลังมีปัญหาอุปสรรคอยู่นะคะก็ไม่รู้จะแนะนำแบบไหนก็คือเราต้องสู้นะสติต้องมาค่ะปัญญาจะเกิดนะเราก็สามารถจะแก้ปัญหาได้นะคะแน่นอนเนาะไม่มีปัญหาตัวไหนที่ไม่สามารถที่จะแก้ได้ยกเว้นว่าเราไม่แก้ไม่แกะนะคะหรือเราไม่สู้นะคะอ่าอันนี้ที่พูดนั้นเนี่ยป้าหมอมีประสบการณ์นะคะในเรื่องของปัญหาชีวิตมาเยอะแยะมากมายเหมือนกันและในบางครั้งเหมือนกับว่าจะแกะไม่ได้นะคะเราก็จะแกะได้นะคะแกะได้เนื่องจากว่าเรามีสตินะคะสตินิ่งก่อนนะคะและเราถึงจะอ่าแก้ไขได้ในทุกเรื่องนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะเอาแบบนั้นกันค่ะเอาละในวันนี้เรามาดูนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะคะป้าหมอขอกำลังใจนะถ้าไม่มียอดดูก็ไม่รู้จะทำให้ใครดู <laughs> ช่วงนี้รู้สึกว่ายอดดูไม่ค่อยที่จะวิวสักเท่าไหร่นะคะพี่น้องจ๋านะยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ยังไงแล้วพี่น้องนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมป้าหมอนะคะช่วยกันกดแชร์หน่อยก็แล้วกันนะคะพี่น้องจ๋าเนาะแชร์หน่อยนะเอาอย่างนั้นกันนะเออเดี๋ยวก็จะมีคลิปดีๆนะคะมาฝากเรื่อยๆนะคะก่อนหน้านี้ได้ลงคลิปนะ เออเลือกกองไพ่นะคะเนี่ยเสี่ยงดวงกันว่าในวันที่ สิบเจ็ดนะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยพี่น้องอ่ะเลือกกองไพ่นะคะกองไหนจะมีโชคหรือเปล่านี่ใครที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมไปหาดูค่ะไปหาดูในช่องนะเพิ่งลงไปนะรู้สึกว่าจะเลือกกันบันเทิงเลยนะคะอย่างนั้นเลยนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนี้กันค่ะอืม แล้วก็ป้าหมอยังมีนะคะดูดวงส่วนตัวอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะใครต้องการเช็คเรตติ้งของตัวเองนี่ก็เช็คด่วนเช็คด่วนเลยนะคะนี่จากกลางเดือนอยู่แล้วนะคะพี่น้องค่ะนะเอ๊ะทัก ไอ ดี ไลน์มานะคะที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะเอาละมาดูพี่น้องเอาละค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ก็ดูเหมือนว่าจะยุ่งยุ่งเนาะนะมี Chariot นะคะมีอัศวินถ้วยมีการเดินทางนะเนี่ยนะคะมีการเดินทางออกนอกพื้นที่นะทำกิจทำการหาคนรักนะติดต่อเจรจาเนาะแล้วก็เรื่องการเงินก็มีเงินหมุนเข้ามาค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขานะในวันพรุ่งนี้แล้วก็ไปทักยุ่ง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 นะคะยุ่งในส่วนของกิจการการงานภาระงานแล้วก็ในส่วนของใครที่ทำงานในบริษัททำงานในหน่วยของราชการ มีลูกน้องลูกน้องมีเพื่อนร่วมงานดูว่าจะขัดแข้งขัดขากันหน่อยในวันพรุ่งนี้ก็ ถามว่าระมัดระวังไหมก็ถ้าเรารู้แบบนี้เราก็จะได้นะคะเตรียมแผนถูกนะคะเตรียมการถูกว่าเราจะต้องปรับนะคะปรับสถานการณ์เป็นแบบไหนอย่างไรนะคะดูว่าใครที่ทำงานใหม่สมมุติก่อนหน้านี้นะคะดูว่ายังระบบงานยังไม่โอเคสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านเนาะดูว่าขัดแย้งกันงานไม่เป็นระบบงานเองเป็นของเองงานเพื่อนของเพื่อนของเองอ้าวว่าอย่างนั้นนะยุ่งอีรุงตุงนางตีกันประมาณนี้นะคะนะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะดูว่ายุ่งมากในวันพรุ่งนี้แต่ว่าดูปัญหาอุปสรรคนะคะถามว่ามีไหมเล็กน้อยค่ะถ้าเป็นแบบนี้นะเพราะไม่มีไพ่ดาบขึ้นอ่ะเรื่องของการเงินก็มีเงินหมุนเข้ามาละนะคะแต่ว่าก็ยังคงที่จะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยนะคะอ่าได้มือซ้ายย้ายไปก็มือขวาประมาณนั้นค่ะพี่น้องวันอาทิตย์โอเคนะคะ <laughs> นะไม่เป็นไรแบบนี้สบายๆค่ะพี่น้องจ้ะอ่าโอเคคราวนี้มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ว่าไงนะคะเอาละเดวิลขึ้นไม่รู้ว่าลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่หรือเปล่าพี่น้องวันจันทร์นะคะอ่าก็อาจจะมีความกังวลในลักษณะของพันธสัญญาในลักษณะของเรื่องของปัญหานะคะนี่ตรงหนี้สินนะคะนี่อย่างนี้อ่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยอะไรด้วยแล้วก็ไพ่ดีค่ะในวันพรุ่งนี้ก็คือขึ้นนะคะอ่าพระสังฆราชนะพระสังฆราชแล้วก็ขึ้นนะคะอัศวินอัศวินเหรียญนะคะยังไงแล้วเนี่ยก็ยังคงมีเงินเข้ามานะคะพี่น้องจ๋านะแต่ว่าภาระนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักอยู่สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะเออภาระยังหนักอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินแต่ยังไงแล้วเนี่ยนะคะก็รอดนะนะคะในวันพรุ่งนี้คิดว่ารอดยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะคะบุญกุศลที่พี่น้องวันจันทร์ทำมายังคงเกื้อหนุนนะคะสามเหรียญก็ยังมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเราอยู่นะคะใครที่ขายของออนลงออนไลน์หรือใครที่เป็นเซลล์นะคะสามารถปิดยอดขายได้นี่เป็นแบบนี้นะอ่ะฉะนั้นแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเราก็ต้องยึดถึงหลักนะคะในเรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะในการนำพาชีวิตประจำวันเนี่ยดีที่สุดค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะอ่าเกิดปัญหาอะไรก็นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะพยายามเดินทางสายกลางลงทุนอะไรก็อย่าเกิดความโลภศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะในอย่างนี้นะถ้าเป็นแบบนี้เดวิลขึ้นน่ะมันมีความรู้สึกว่าเราเกิดความโลภและมันจะทำให้เราเสียหายนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะโอเคค่ะอังคารบ้างค่ะ
น้องวันพี่น้องค่ะมาดู
สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะขึ้น หนึ่งไม้เท้าค่ะ อ่า อ๋อโทษนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารขึ้นเด็กถือไม้เท้าแล้วก็เด็กเมจิเชียนขึ้นเนาะดีค่ะพี่น้องวันอังคารดีมากค่ะในวันพรุ่งนี้แล้วก็สี่ สี่ไม้เท้านะคะและก็ นะ และก็ เจ็ดถ้วยจ้าพี่น้องวันอังคารดูว่ามีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายละค่ะพี่น้องจ๋าเนาะในวันพรุ่งนี้อ่ะอ่ะทำเลยค่ะพี่น้องค่ะทำแล้วประสบความสำเร็จนะเพราะมีไพ่เทพแห่งเวทมนต์ขึ้นนะคะความหมายก็คือคิดการอะไรวางแผนอะไรนะคะอย่างมีความรู้อย่างมีเหตุมีผลมีขั้นมีตอน นะเออก็ลงมือทำได้เลยนะพี่น้องวันอังคารยังคงมีบริวารนะคะซึ่งเป็นเอ่อคนในครอบครัวคนรักเนี่ยนะคะยังคงที่จะ ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะอ่าอุดหนุนสนับสนุนพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีละค่ะนะเห็นไหมเออถึงแม้ว่าเออพี่น้องวันอังคารมีความรู้สึกว่าในบางเรื่องนั้นคิดแล้วก็วางไม่ได้ทำ นะก็ตามนะคะอ่ายังไงแล้วก็ยังมีแรงผลักดันอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะด้วยไพ่เด็กถือไม้เท้านั่นเองค่ะ เอาเลยค่ะลุยได้เลยค่ะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ถือว่าโดดเด่นมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันว่าไงคะ เออไม่สบายหรือเปล่าคะพี่น้องค่ะเนาะ เออนะหัวห้อยหัวทิ่มนี่ป้าหมอว่าน่าจะไม่สบายปวดหัวปวดไมเกรนนะคะนี่นะความดันได้ด้วยนะคะนะระมัดระวังนะคะพี่น้องจ๋านะเออแล้วก็มีความวิตกกังวลนิดๆเรื่องของ การงานแล้วก็เรื่องของการเงินนะคะนี่เห็นไหม เออแล้วก็มีจิตตกหน่อยๆคิดย้อนหลังนะนี่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยเกี่ยวกับเรื่องความคิดนะคะกังวล เรื่องงาน นะเรื่องของเงินเรื่องของปัญหาหนี้สินเนี่ยแต่ยังไงแล้วเนี่ยยังคงมีหกเหรียญขึ้นน่ะก็คือในเรื่องของเครดิตทางการเงินน่ะ พี่น้องวันพุธกลางวันน่ะยังคงมีอยู่นะคะพี่น้องจ๋านะแล้วก็ไพ่ทักก็คือยังมีเรื่องเก่าๆนะคะที่จะวนกลับมาให้พี่น้องวัน เอ่อพุธกลางวันแก้ไข นะ ก็แก้ไขไปค่ะพี่น้องค่ะ เนาะก็อย่างที่บอกอะ่ะ มีอะไรบ้างที่แก้ไขไม่ได้ ถ้าเรา เราต้องการแก้ไขมันก็แก้ไขได้นะเนาะอย่ายอมแพ้นะคะพี่น้องจ๋าและอย่าคิดย้อนหลังคิดไปนะคะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดคิดล่วงหน้านิดนึง นะคือวางแผนว่าในวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรเนี่ยอย่างนี้คิดได้ นะป้าหมอไม่ได้สอนนะแต่ป้าหมออ่านตามไพ่ด้วยความที่อยู่กับไพ่มานานหลายสิบปีเนี่ยไพ่ในแต่ละตัวเนี่ยนะครูบาอาจารย์เนี่ยนะคะชี้แนวทางชัดทุกตัวละค่ะทุกใบเลยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเอาอย่างนั้นกันค่ะวันพุธ
มาดูพี่น้อง
กลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนก็กำดาบเนี่ยนะเจ็ดดาบเชียว กำไว้ห้าไม่ยอมปล่อยนะคะไม่ยอมปล่อยอีกสองดาบเอออีกห้าดาบเนี่ยไม่ยอมปล่อยปล่อยไว้สองดาบเออเรื่องความรักความสัมพันธ์ละค่ะพี่น้องจ๋านะใครที่เป็นในกรณีแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเรื่องความรักความสัมพันธ์อย่างเดียว นะ ความหมายก็คือ มีความรู้สึกว่าเรา มีอะไรแอบซ่อนเร้น ใครที่มีคนรักใครที่มีครอบครัวแล้วใครที่มีสามีภรรยาแล้วหยุด หยุดเว้นระยะห่าง จะมีให้ดีให้หล่อให้สวยให้รวยขนาดไหนเข้ามาแทรกระหว่างกลางนี่ห้ามมอง เพราะมันผิดกฎผิดศีล แล้วมันจะทำให้เกิดความเสียหายมีทั้งสามดาบมีทั้งเจ็ดดาบนะคะมีเลเวอร์แล้วก็ The Fool อีกต่างหาก ความหมายก็คือใครที่มีในลักษณะของการที่มีเรื่องมีราวมีเรื่องผิดใจหรือมีอะไรซ่อนเร้นเอาไว้ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ต้องแก้ไขด่วน นะต้องแก้ไขด่วนต้องเคลียร์ตัวเองด่วนไม่งั้นพังแน่นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืน นะแล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่า เออจะต้องออกเดินทางจะต้องผันหลัง นะแต่ว่าดูว่ามันจะในลักษณะเหมือนกับว่าโล่งยังไงก็ไม่รู้ เนาะ อ่ะถ้าโล่งแล้วก็แก้ปัญหาได้โอเคค่ะ The Fool เนี่ย อ่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์โล่งแล้วแก้ปัญหาได้โอเคเขาไม่ได้ว่านะคะฉะนั้นเตือนซะแล้วนะคะใครที่มินเมว่าจะเป็นแบบนี้ ส่วนถ้าใครไม่เป็นแบบนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของหุ้นส่วน เรื่องของบริวารจะทำให้เอ่อจะหักหลังเราเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะคะคนใกล้ชิดไม่ปรารถนาดี อ่านินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังแล้วก็หักหลังเรา นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืน ทักสองเรื่องก็แล้วกันค่ะในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของบริวารทั้งสิ้นค่ะ
พี่น้องวัน
โอเคพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนอ่ายังคงที่จะมุ่งมั่นตั้งใจนะคะเออเป็น เป็นผู้นำทัพ แม่ทัพนี่นะคะนี่อย่างนี้นะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ดูว่า จะมีในลักษณะว่าจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือไปโรงพยาบาลก็ได้นะคะ The Death ขึ้นจบ นะจบแล้วก็รอคอยจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ จบแล้วก็รอคอยและจบแล้วเริ่มต้นใหม่พี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะจบแน่นอน นะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของว่าเรามีพันธะ มีเรื่องเออไม่เข้าใจกับใครหรือมีคดีพันธะกับใคร น่าจะจบนะคะและถามว่าจบสวยไหมอย่ากังวลค่ะนะเออคืนนี้ถ้าใครที่มินเมว่าจะเป็นแบบนี้นะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะนะไหว้พระสวดมนต์ขอพร ไหว้พระสวดมนต์ขอพร ขอ พ่อปู่ เวสสุวรรณโน ขอพ่อปู่เวสสุวรรณโนนะคะนี่ใครที่เป็นแบบนี้มีปัญหาอย่างที่ป้าหมอว่านะคะหรือใครที่มีปัญหาอื่นนะ เฉพาะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะปู่ขึ้น ปู่ขึ้นนะคะอ่าฉะนั้น ขอพรนะขอพรเลยนะขอพรเลยคืนนี้ขอพรหลายๆรอบเลยก่อนที่จะนอนนะคะขอให้ปัญหาอุปสรรค นะที่มีอยู่ทั้งหมดนี้ขอให้คลี่คลายอย่าได้ติดดาบขอให้แกะได้ขอให้แกะได้อย่าได้ติดดาบ นะพ่อปู่นะคะปู่เวสสุวรรณนะคะขอได้ไหว้รับนะบุญเรามีเราเป็นคนดีเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ พี่น้องวันพฤหัสคะต้องทำค่ะ นะเอาอย่างนั้นกันนะเรื่องสุขภาพด้วยระมัดระวังและก็เรื่องพันธะและเรื่องของอะไรที่มันติดดาบติดขัดปัญหาอุปสรรคในวันพรุ่งนี้ต้องเคลียร์และก็คิดว่าจบนะคะแล้วก็จบดีด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะเอาอย่างนั้นพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ
นี่มาดูกัน
สำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะอยู่กับครอบครัวนะคะเป็นห่วงคนในครอบครัวเป็นห่วงลูกหลานนะคะเป็นห่วงคนรักนะคะเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภเข้ามามีเงินเข้ามานะคะ พี่น้องวันศุกร์ขาในวันพรุ่งนี้นะราชินีเหรียญขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าพี่น้องอ่ะนะคะมีเงินเข้ามาแน่แบบฟุกๆนะนี่อย่างนี้เลยนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองขายของดีด้วยความที่พี่น้องวันศุกร์นั้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะสัมมาอาชีพเทวดาเป่าแตรให้กับพี่น้องนะคะประสบความสำเร็จแล้วดีใหญ่เลยนะคะดีใหญ่เลยนะคุณพ่อแดงฟังอยู่หรือเปล่าดีใหญ่เลยนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะมีทั้งราชินีเหรียญและราชาเหรียญด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินน่ะนะก่อนหน้านี้จะสาหัสสากันหรือยังไม่เรียบร้อยยังไงต่อต่อไปนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะก็จะประสบความสำเร็จหมดเลยเปิดทางออกหมดเลยนะคะนี่ดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะทุกเรื่องด้วยไม่พูดมากเจ็บคอนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันศุกร์เตรียมรับในเรื่องดีๆใครที่จิตตกอยู่ใครเครียดอยู่ใครร้องไห้อยู่ใครปวดหัวอยู่ใครหัวห้อยหัวทิ่มอยู่ณขณะนี้นะคะลุกนะคะอืมดันตัวเองขึ้นมานะคะยืนนะแล้วก็เงยหน้าดูนะคะเทวดาเห็นไหมเทวดาเป่าแตรแล้วเงยหน้าค่ะลุกขึ้นจากโลงได้แล้วค่ะพี่น้องวันศุกร์นะใครที่ยังอยู่ในโลงอยู่เอาพูดกันให้เจ็บๆลุกขึ้นมาค่ะเปิดฝาโลงเข้าเงยหน้ารับพรนะคะเทวดานะคะรับในสิ่งดีๆรับงานนะคะรับลูกค้าค่ะรับเงินรับโชคลาภค่ะสาธุพูดยาวหน่อยค่ะเพราะว่านานๆที่จะได้เจอไพ่แบบนี้สักทีหนึ่งนะคะพี่น้องวันศุกร์โอเคค่ะคราวนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์ว่าไงคะ <coughs> พี่น้องวันเสาร์ใครรอข่าวอะไรอยู่ก็จะได้ข่าวดีค่ะพี่น้องค่ะ นะคะสำหรับหก หกไม้เท้านะคะได้เงินค่ะในวันพรุ่งนี้รอเงินได้เงินค่ะนะมีเงินสดๆเข้ามาค่ะใครรอข่าวอยู่ก็จะมีเงินเข้ามาละค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะในวันพรุ่งนี้นะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะมีคนรักให้ความรักความเมตตามีสายเปย์มาเปย์เราละค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะเบลล่าอยู่ไหนวะแน่นะคะอ่ะมาเปย์พี่น้องวันเสาร์หน่อยนี่เปย์แน่นอนค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะเนี่ยได้เงินใหญ่เลยนะเออนะคะอันนี้ก็เรียกว่าพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะใครที่ ตอนนี้พี่น้องวันเสาร์ท่านไหนกำลัง มีปัญหาอยู่ ในเรื่องของการเงินก็แล้วแต่ในเรื่องของการงานก็แล้วแต่ โชว์ใบสุดท้ายใครคะพี่น้องคะ โชว์ใบสุดท้ายใครคะพี่น้องคะ ไอ้ไข่ยังไงคะ อ่าไอ้ไข่ไงคะนี่นะคะฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ไข่ให้พรค่ะ ขอค่ะนะขอเงินขอทองขอโชคขอลาภขอเงินขอทองขอโชคขอลาภ นะไอ้ไข่วัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับนะคะใบนี้เด็กถือเหรียญคือไข่ค่ะเนาะอ่าฉะนั้นไข่มาอยู่ที่พี่น้องวัน เสาร์ค่ะนะฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้ดีเลิศประเสริฐศรีสำหรับพี่น้อง นะคะ เออวันเสาร์เลยล่ะค่ะนี่เป็นแบบนี้เลยค่ะเอาละค้าง นะคะค้างของพี่น้องวันเสาร์ไว้เลยค่ะเพราะว่าสวยงามมากนะคะและป้าหมอก็ ประชาสัมพันธ์นะคะสินค้าหน่อยนะคะพี่น้องคะนะใครพร้อมนะคะก็อุดหนุนนะทำบุญร่วมกันนะคะอ่าอันดับแรกเลยนะก็คือแป้งแป้งดีเศรษฐีโชคนะคะขายของดีเป็นแป้งฝุ่นนะคะทำปลุกเสกด้วยนะคะหลวงพ่อที่มียานแก่กล้านะคะหลายพรรษานะคะอันนี้จากการพิสูจน์แล้วก็พี่น้องนะคะที่ได้เช่าบูชาไปใช้แล้วดีขึ้นจริงๆดีในเรื่องของพุทธคุณในเรื่องของค้าขายดีนะคะมีเงินเข้ามาขายของดีขึ้นนะมีเรื่องดีๆเข้ามาค่ะแต่ต้องปฏิบัติจริงนะคะต้องใช้จริงนะคะนี่เนาะอ่านะใช้ก่อนที่เราจะออกนอกบ้านก่อนที่เราจะขายของนะคะหรือใช้นะคะประปรุงสินค้าของเราที่เราขายนะคะบอกว่าขอให้ขายดิบขายดีขอให้ขายดิบขายดีขายเกลี้ยงขายดีบอกต่อนะคะให้ติดอกติดใจกลับมาอุดหนุนต่อนะคะขอบารมีหลวงพ่อครูอาจารย์นะคะขอให้แป้งนี้เป็นแป้งดี แป้งวิเศษด้วยเถิดนี่อย่างนี้นะคะแต่พี่น้องคะนะการที่เราจะขายของดีนั้นเนี่ยนอกจากตัวช่วยก็คือแป้งนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทพที่เรานับถือแล้วสิ่งสำคัญที่สุดหนึ่งเราต้องมองดูตัวเราเองก่อนนะคะปรับบุคลิกภาพเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสไหมหน้าตาบูดเบี้ยวไหมนะคะแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นยังไงเช้าถึงหน้าพูดจาดีหรือเปล่าจิตใจดีไหมมีความเมตตาต่อลูกค้าหรือเปล่าสินค้าของเราดีอร่อยไหม และเอาเปรียบลูกค้าหรือเปล่ากำไรสูงไปหรือเปล่าอันนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเราทำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเออ ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วประเมินตนเองว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราของเราดีทั้งหมดที่บอกไปแล้ว ส่วนเสริม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เลยค่ะนะคะหรือองค์เทพที่พี่น้องนับถือนี่นะคะอันนี้ไม่ได้ทำเล่นๆนะคะทำจริงนะคะและของจริงไม่ได้ของปลอมนะคะเพราะว่าปลุกเสกตามกำลังวันเกิดของพี่น้องในแต่ละวันเกิดฉะนั้นใครที่สนใจก็ทักเบลล่ามานะคะอันนี้ออกแบบนะและทักเบลล่ามาก็ต้องบอกวันเกิดด้วยเกิดวันอะไรจะได้จัดแป้งส่งไปให้นะคะอ่าอันนี้ของจริงของแท้ไม่มีของปลอมต้องมียันนะคะยันนะคะเออ ทุกตลับนะคะแล้วก็มีตัวเลขนำโชค ประจำวันเกิดของพี่น้องด้วยนะคะใต้ตลับนั่นเองค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะขายของหน่อยวันนี้นะขออนุญาตขายของหน่อยนะใครที่ไม่ฟังก็ไม่เป็นไรเอาคนที่มีบุญนะคะมาถึงท้ายคลิปนี้นะ ฟังจนจบนะคะอ่ะอันนี้คือ นะสีผึ้ง อันนี้คือสีผึ้งนะคะสีผึ้งอันนี้พุทธคุณของสีผึ้งนี่นะคะอันนี้ก็ปลุกเสกเหมือนกันนะคะลงยันเรียบร้อย นะคะแล้วก็ปิดทองที่เนื้อสีผึ้งเรียบร้อยนะคะผ่านการปลุกเสกนะคะนี่นะคะใช้เวลาเป็นเดือนนะคะกว่าจะได้มานะคะอันนี้เพราะฉะนั้นสีผึ้งนะคะพี่น้องค่ะนะสีผึ้งตัวนี้เนี่ยพุทธคุณก็คือนะใช้ในลักษณะของการทานะ ริมฝีปากของเรานะเวลาออกไปขายของนะออกไปเจรจานะออกไปพบปะผู้ใหญ่ออกไปเจรจาติดต่อธนาคารขอเครดิตออกไปขายของเป็นเซลล์นะปิดยอดขายได้อย่างอัศจรรย์มากเลยนะคะอันนี้ป้าหมอนะคะและคุณป้าแดงเนี่ยใช้มาเป็นสิบปีแล้วสำหรับสีผึ้งกับแป้งเนี่ยนะคะนะเพราะฉะนั้นชีวิตนะคะถึงแม้ว่ามันไม่เห็นผลทันทีแต่มันดีขึ้นแน่นอนจากเดิมแน่นอนอย่างนี้นะแล้วก็เป็นในลักษณะของ นะคะเออมหาเสน่ห์นะมหาเสน่ห์ก็คือใครเห็นใครรักพูดจาแล้วหลงไหลนะคะพูดจาแล้วเชื่อถือในคำพูดของเราก็คือนี่เลยค่ะสีผึ้งนี่เลยอ่าสีผึ้งสาลิกานี่เลยนะคะอ่าและก็อีกตัวนึงค่ะอ่าเวลาเราเป็นแผลนะคะอย่างเช่นเราแพ้ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะที่ริมฝีปากเราหรือว่าข้างริมฝีปากของเราเนี่ยบริเวณภายนอกเนี่ยนะคะพี่น้องคะอันนี้เป็นสมุนไพรไทยทั้งหมดเลยนะคะเป็นสรรพคุณเนี่ยนะอ่าเอามาทานะคะปากแตกปากแห้งนะคะหรือแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่เกินสามวันนะคะหายปลิดทิ้งเลยนี่มีพี่น้องบางท่านเนี่ยนะคะเอาไปแล้วรีวิวบอกนะเป็นแผลที่ปากนะมาเป็นแรมนะเป็นแรมเดือนนะอ่าปรากฏว่าได้นะคะสีผึ้งของหลวงพ่อไปเนี่ยนะคะหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะสามวันนะจริงๆนะคะพี่น้องค่ะนะนี่เลยนะแล้วพุทธคุณอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ นะของไม่ดีจะไม่เข้ามาในตัวของเรา ของมนต์ดำของชั่วร้ายจะไม่เข้าเมื่อเราใช้แป้งเออโทษนะคะเมื่อเราใช้สีผึ้งสาลิกานะคะของหลวงพ่อเนี่ยนะคะเออนะคะพี่น้องค่ะแม้แต่มีอะไรดำๆมีสิ่งไม่ดีอยู่นะคะใช้บ่อยๆใช้บ่อยๆใช้บ่อยๆ ก็จะดีขึ้นหมายถึงว่าสิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกายแน่นอนอันนี้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครลังเลสงสัยนะคะว่าเอ๊ะงดดีจริงหรือเปล่าไม่ต้องทักมานะคะเอาเฉพาะคนที่ไม่ลังเลสงสัยเพราะคนที่ นะคะจะได้ คุณหรือได้พุทธคุณก็คือคนที่รู้คุณเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะโอเคนะคะเอาละค่ะคราวนี้มาดูนะคะเลขปู่ นะคะเลขปู่ ปู่นะคะให้เลขอะไรในวันนี้สำหรับพี่น้องที่ชมจบคลิปนะคะนี่ เอาไปเลยค่ะเห็นชัดนะคะพี่น้องค่ะนะ เห็นชัดนะคะนะนะชัดเจนค่ะพี่น้องค่ะชัดเจนมากค่ะ ชัดเจนมากค่ะ อ่านะคะ เอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็เฮงเฮงรวยรวยนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาในเร็ววันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ